พี่บอลนะพี่บอลพี่บอล
ตะวันแดงขอบคุณเครื่องเสียงของคุณธนาคมโนรีนะครับ มาช่วยตั้งแต่วันเปิด BK บุ่งเขียวนะครับ เป็นทีมที่แทรกเข้ามาภายหลังนะครับทีมนี้ หลังจากที่เต็มแล้วก็เลยมีทีมที่สละสิทธิ์เชิญบุ่งเขียวเข้าร่วมนะครับ อันดับที่ 2นะครับ 8,000 บาทนะครับขอบคุณนะครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
San Andreas, I'm CJ at a funeral. Land of the heinous gangbangers and cold heat. And Los Santos neighbors get no.
อ๋ออยู่นี่ไม่ได้ไปจอดหลังเหรอ นะครับวันนี้ก็เราจะไปแข่งขันฟุตบอลนะครับรอบชิงวันนี้คือเสียอุ้มท่านก็ชวนมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับสมาชิกก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับ ไปถ่ายใกล้ไม่ได้เขาจะเหลียนหนีผม นั่นก็ตำแหน่งอะไรครับลืมแล้วคนนั้นน่ะ
กองหน้าวัยชราครับ
กองหน้าวัยชรา
ทัวร์นาเมนต์นี้จัดไปแล้ว10 กว่าลูก
โอ้
ยิงออกหลังครับ
วันนี้เต็มที่ไหมครับเต็มที่ไหม
ที่ครับปล่อยเต็มที่เลยวันนี้
เอ้ย ครับ
เมื่อวานนี้ยิง4 วิสุดท้ายครับ
สนามที่ไหนครับไม่ทราบว่าสนามไหน
โพนสว่างครับโพนสว่างครับ
ดอนสว่างดอนตาลนะครับ
ครับผม
ดอนตาลดอนตาล
เสียอุ้มมัน
ดอนถม
ตอนถูกไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ดอนถม
รอบชิงวันนี้รอบชิง
รอบชิงเนาะครับเสีย
ขึ้นไปรับรางวัลกับตะวันแดงแล้วทีนี้
เสียใจครับไอ้ยาเต็มที่บอกว่าเสียบอกว่าเต็มที่
เต็มที่
ตอนนี้รอทีมงานแล้วก็รถอยู่นะครับตอนนี้
รอรถมารับรอรถมารับตอนนี้
รถเป็นรถพันโลงเนาะ
เป็นรถทัวร์ครับรถทัวร์ช้าง
รถทัวร์ รถทัวร์ประจำหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับรถทัวร์ชาติ
ไพฑูรย์ดิจิตอลนะครับ
อะไรมือประตูครับสัมภาษณ์มือประตูดีเด่น
นี่มันตำแหน่งอะไรวะครับเนี่ยมันไปทำไมเนี่ยครับ คุณพูดอะไรหน่อยก็ได้ครับรู้สึกยังไงครับ ผมอายครับผมเขิน
อ้าวมึงมีแค่
ไปสัมผัสเสียพัดดีกว่า อุ้ยออกมาแล้วนะ รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ ชื่อพัดครับ อ๋อชื่อพัดเนาะ เมื่อก่อนยังเห็นไหมเมื่อก่อนยังกล้าออกกล้องอยู่เลยนะเมื่อก่อนนะ ตำแหน่งนี้ก็คือมือประตูครับผู้รักษาประตู ไม่ใช่มือโกนะครับมันลาวไปคำพูดนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยรอรถมาก่อนนะครับค่อยไปติดตามกันต่อนะ ครับออกเดินทางครับออกเดินทาง ตอนนี้รถพะโลงก็มารับแล้วนะครับเสี่ยอุ้มก็ยกนิ้วให้อีกแล้ว
ไปคว้าแชมป์ครับ
คว้าแชมป์
เจอกันตะวันแดง
วันนี้
ตะวันแดงมุกเย็นนี้ บ่ายโมงเป็นต้นไป
ชิงรางวัลเท่าไหร่ครับ
15,000
15,000 บาทเนาะ นี่นะครับโอ้ดีหน่อยครั้งนี้มีรถคันใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่คันเท่ากันแต่ว่ามันมีหลังคานะครับไปง่ายไปง่าย
หน่อยว่าวันนั้น
เนาะคนหน่อยเนาะ
นั่งนาเร็ว
คนถือกระติกน้ำมาเลยครับ <laughs>
เจอกัน
เจอกันเจอกัน นี่ครับก็มาเก็บบรรยากาศนะครับการเดินทางไปแข่งขันนะครับผมผู้ชมเอ้ย
เอาปากกาน้อง
<laughs> สองคนนั่นครับ สองคนนั่นเป็นคนถือกระติกน้ำโดยเฉพาะเลย <laughs>
เข้าตัวตามพี่เพื่อนนี่นะ เข้าเหอะยังเป็นเพื่อนนี่นะ
ยังครับยังครับ <laughs>
คนละขี้เล่นสิตัวสองคน
รถตัวเจ้ามาบ่น่ะ เออเจ้าหาไปที่เขาตั้งท้ายเลย
นี่นะครับ วันนี้ก็
ลูกแรกของอาโพ
มาถึงนะครับที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เข้าไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ผม กอดเสาอยู่นะครับไม่กล้าเดินออกไปครับ
ไม่พลาดครับลูกนี้ นำไปแล้วครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยคงจะเดินออกไปอยู่นะครับแล้วก็เสียอุ้มนะครับตอนนี้ รอขั้นรายการอยู่
3-2
เด็กชิงก่อน
คนที่สองของโพนสว่างเบอร์หมายเลข7
แล้วก็ เด็กแล้วก็อาวุโส แล้วก็ที่สามแล้วก็ชิงที่หนึ่งวันนี้แชมป์ครับแชมป์
นี่คือลงรอบเดียวใช่ไหมครับ
ไปดูบรรยากาศ
หมายเลข 7ยิง
ไปดูบรรยากาศ
ลงรอบเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
เข้าไปแล้วไม่เหลือครับ
อะไรนะ
ลงรอบเดียวครับลงซิงหรือว่า
ตามมา
เตะ
รอบเดียว
3-เท่ากัน
จบ
เวลาไหนครับนี่ลงตอนไหน
ดาโพคนที่สอง
ตอน ที่ไหนประมาณ5:30
จะยิงลงได้หรือไม่
โอ้ 5:30
รอให้เขาเสร็จก่อน
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตไปดูด้านทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไปต้อง
เพื่อหา อันดับที่สาม
นะครับ เดินมานะครับ
ไม่เข้ากับลูกนี้ โดนสกัดออกไปเสมอกันแล้วนะครับ
มีคนมองด้วยครับเขินจริงเลย
เสมอกันที่3 ประตูต่อ 3
ครับดูบรรยากาศนะครับเตะต่อ เจ็บเจ็บเจ็บ
คนที่สามของภูสว่าง
ชิงแชมป์ไปตองฮะ
นะครับขั้นรายการนะครับชิงแชมป์เปตองนะครับก่อนที่จะลงชิงฟุตบอลนะฮะ
จะยิงได้หรือไม่ ยิงด้วย
นี่
ยิงกันที่โดนสกัดออกไปนะครับ โอ้โห สุดยอดครับประตูปาดลูกออกไปลูกนี้
นี่ ระหว่างนี้ก็เล่นเปตองขั้นรายการนะครับ
ยังเสมอกันอยู่ที่ 3 ประตูต่อ
นะครับ
3ตาปู ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไม่เข้าเช่นกัน
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
ง่วงนอนตอนนี้ง่วงนอน
ง่วงนอนเอาทำไมไม่พักผ่อนก่อนนะครับ
ด้วยความตื่นเต้นประมาณนิดหน่อยนะครับ
อยากดูฟุตบอลชิงผู้อาวุโสก่อนครับ
ทำไมไม่เอาเปลมาผูกด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวหลับยาวครับ ตอนนี้หลับยาว
โอ้เดี๋ยวจะหลับเนาะ
ครับผม
แล้วก็เพื่อนผมนะไอเจนะครับคนถือกระติกน้ำ
เป็นช่างภาพนะเราเป็นทีม
คนที่สี่ของโพนสว่าง
ช่างภาพของทีมเมื่อวานนี้ใครถ่ายคลิปไว้นะเมื่อวานนี้
บริชัยเอง
นี่นะฮะช่างภาพเรา
อ๋อตากล้องเนาะ
ตากล้อง
ยิงเข้าไปแล้ว
ดู แมตช์นี้ซะก่อนนะครับดูแมตช์นี้ซะก่อนนะครับ
ยิงฉลาดมากครับ ตามองไปทางหนึ่งยิงไปอีกทางหนึ่งหลอกประตู
ดูแมตช์นี้ให้จบก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยคงทีมของเราทีม
นะครับลูกนี้ใช้เทคนิคการยิง
BK บุงเขียวก็จะลงกันนะครับ ไปใช้เลยบักลานเนาะโอ้ยมาออกกล้องได้ที่แล้ว
ที่สวยงาม
บักเสือชมพูนะ
มองทางยิงทางนะครับ ลูกนี้ ต่อไปคนที่สี่ของนาโพเป็นหมายเลข 3
อันนี้ท่านผู้ชมหรือยังไงครับเนี่ย
นี่มาเบิ่งนักเตะจาก
เต้ เข้าประตูเหมือนกัน
ดินแดน
โอ้มาเบิ่งเขาเตะหรือว่า
เสมอกันแล้วนะครับ
ได้ลงเตะอยู่ครับ
จะดับดิ
โอ้ได้ลงอยู่บ่ครับนี่
กูจะเจ็บขาไปเลยลงหัน
กูจะเจ็บขาแล้ววะ
พู ดไปสามารถบอกนั่น
บอกได้บอกได้
ทีละเศษนั่นไปหามันโลด
ทีละสีด
สามารถ
ผลสุดท้ายนะครับลูกชายทีม จะเข้าหรือไม่นะครับ
นี่นะครับ
สามารถหัวหน้าทีมไก่นี่
ยิงนาทีไม่เข้าครับ
ครับอันให้ผมสัมภาษณ์นะครับ
แล้วคนสุดท้ายคนที่ห้านะครับ
มื้อนี้เป็นยังไงครับมื้อนี้คือ ได้มาลงเตะน้ำเขาบ่
ถ้ายิงไม่เข้าก็
หิมาหิวกระติกน้ำครับเลยครับ
มาหิวกระติกน้ำ
คนสว่างก็จะได้อันดับที่3ไปเลย
ครับผม
นักสันละเนาะ
นะครับถ้ายิงเข้าก็ต้อง
เบิ่งจากส่งเลย นักฟุตบอลทีมชาติแม่นบ่นี่
แพ้ทั้งโค้ชนะครับ
พูดนะซ้ำไก่เงาเขาตอนเช้านะ
นะครับ
สอนไพ่วาดซ้ำไก่เงาครับ
ดู
กำลังพิจารณาอยู่
เขาแต่ละ
จากทรงแล้วเนี่ย
แบบไหน
เทื่อดังปุ๊ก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 
มก็ไปเช่นกัน
นี่
เสมอกันที่
มึง ไปหาเบา นาแน่เบากุ๊กกุ๊กนั่น
4 ประตูต่อ 4 ต่อไปต้องซุปเปอร์โบนะครับ
นั่นย่างไป
น่า
ใครยิงพลาดก็แพ้เลยนะครับ
ตำนานกุ๊กกุ๊กกุ๊กตำนานข้าง
เดี๋ยวสิบอกว่าเฮ้ยมึงอย่ามาเถอะวะ <laughs> แม่นบ่ มึงอย่ามาใกล้กูเถอะกูคืนบ่
ยังไม่เป่า
กูอายกูอายวะ
เราฟังนกหวีดก่อนลูก
คุณครับเสียอุ่มก็อยู่ทางคุณครับกับอีกคนนึง
ให้กรรมการเป่าก่อนนะครับ
ครับยูทูบเบอร์มันนี้ออกมานอกสถานที่ครับเพื่อนยัง
ใจเย็นๆ เหมือนเดิมนะครับ ประตูขยับไม่ทันนะครับ เราฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับ
ลอยหลังลอยหลัง
ผม วันนี้ใบเหลืองก็ยังไม่งอก ขอท่านโชคดี
จะถ่ายครับผมครับจะถ่าย อายครับ
เดี๋ยวไม่ดื่มมันนี้ไม่ดื่ม มันนี้ไม่ดื่ม
เจ๊เดี๋ยว ไป
ขอบคุณครับ
เปิดก็ได้หลอกจริง
เอาเพลงก็บ่เปิด
และนี่คือตำแหน่งรักษาประตูครับผู้รักษาประตูนะครับ และนี่ก็คือกองหน้าวัยชราครับกองหน้าวัยชรา
ต้องปรับแผนตัวใหม่
แล้วก็นี่คือคนถือกระติกน้ำนะครับ อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นตำแหน่งอะไรนะครับผม
เซนเตอร์แบ็คครับ
เซนเตอร์แบ็กนะครับผม ก็เติบหนึ่งครับ คุณจะดมถุงเท้าทำไมครับ
พักผ่อนกันนิดหน่อยอย่างมีทีลงตามกับทีช้าขึ้นมา
ก็ตั้งใจ
ตอนนี้จะเล่น
ตั้งใจตั้งใจ
ดู
ดูดันนุ่ม
ตาตรงนี้ก็มาแล้วก็คือ
โอ้นุ่มมากเลยเนาะ
กับ
ๆท็อปตัวท็อปตัวท็อป
ตัวท็อปเลยของทีมนะครับของตัว มีกี่คู่ครับที่บ้านเนี่ย
มีเยอะครับ
เยอะมากเลย
ขายหมดแล้ว
ขายเลยเนาะครับ
ถามขายหมดแล้ว
ให้ข้าประธานทีมกับท่านอาจารย์อำนวย
สวัสดีครับเรามาดูกันนะครับ การซ้อมครั้งนี้นะครับ ผมวันนี้นะ นักโดยเสียอุ้มครับกำลังออม วอร์มอยู่นะครับ แล้วก็
ตอนนี้ก็ขอให้นักกีฬาเริ่มวอร์มได้เลยนะครับ
กองหน้าไวชาลากำลังใส่ตูดอยู่นะครับ ตอนนี้
อีกสักครู่นะครับ
ก็อุ่นเครื่องวอร์มไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเลยนะครับ
เรียนเชิญ
วันนี้นะ
นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเข้าแถวที่เต็นท์อำนวยการนะครับ
น่านะครับ โอ้ อาจจะสูงไปหน่อยนะครับผมเตะแรงมากเลย
รวมทั้งกรรมการนะครับ เข้าแถวที่ หลังกองมวยการ
โอ้โหครับกองหน้าไวชราเต็มที่นะเต็มที่
นะครับ ตอนนี้ให้วอร์มสัก5 นาทีนะครับ
ครับอีกทีมอีกหนึ่งนะครับคือคู่แข่งของเรานะครับ ที่กำลังฮอบอมกันอยู่นะ ไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวโดนอ่อนบอลบอลอัดนะ ใช่ไหมครับนี่คือช่างภาพนะครับของเรา โดยใช้ iPhone อะไรเนี่ย iPhone อะไร
11ครับ
11เนาะ ยูทูบเบอร์สักอย่างไม่มีโทรศัพท์ดีๆถ่ายนะเอาโทรศัพท์แบบนี้ใช้ไปก่อน
สำหรับสนามที่ 2นะครับ เป็นการชิงที่3 นะครับ
คือโรงเรียนบ้านโพนสว่างนะครับวันนี้
สกุลไทยอะไรพบกับ
อำเภอดอนตาลนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ
กอทองแดงนาทีนะครับให้วอร์ม
ยูทูบเบอร์มือกล้องถ่ายคลิปและก็
สนามที่1นั้นเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
มือกล้องช่างภาพ 2คนเลยนะ
ระหว่างทีม
ใช่ไหมครับ นี
พีเคบุ่งเขียว
่ น่ะ BK บุงเขียวของเรา
นะครับ พบกับ
เรียนยอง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 อยู่ครับ
สถานี การเกษตรดอนตาลนะครับ
<laughs> ไปแข่งกันเลยวันนี้
ในชุดขาวฟ้าฟ้าขาว กับสถา
จะวิ่งรอบทำไมเนี่ย
เหลืองดำ
ซ้อมวะ ชุดตัดอ้อยมานะครับท่านผู้ชมเอ้ย
ทีมชนะเลิศไปแล้วนะครับ
วันนี้ก็ไม่ไปตัดอ้อยที่ไหนนะครับ
อายุ 12 ปีนะครับที่รับประทานอาหารเสร็จ
มาถ่ายคลิป มาเยี่ยมชมนะครับเสียอุ้มครับ
ที่ใต้ร่มไม้
แดดครับ
พักก่อนนะอยู่แดดไม่ได้นะ
แดด
มอบรางวัล
ตายแดด
ลง เวทีบน
แดดครับแดด
แดด นี่คือ
ก็
แต่ไม่กลัวครับไม่กลัว
อดใจรอนะครับให้จบคู่
นักกีฬาครับอันนี้คือนักตัดอ้อย
ทุกคู่ก่อนนะครับ
คืออยู่คือไปตัดอ้อยอยู่
คืออยู่เราส่งคืออยู่
นั่งฟังดนตรีไปเดี๋ยวเวทีก็จะ
ไปกับหัวควันยางไปใช่กันเลย
เริ่ม
ยูทูบเบอร์
ทำการแสดงนะครับ
ยูทูบเบอร์
ขอบคุณโนรีซาว
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้กำลังเทสเสียงอยู่นะครับ
ยูทูบเบอร์คนจน
ยกบายกขึ้นบาดิยกขึ้นบาดิบา อย่าให้ล้มก่อนนะอย่าให้ล้มก่อน
รายนามผู้เล่น ทีมสถานีการเกษตร หมายเลข10รัฐพลมีชำนาญ ทีมBKบุ่งเขียว หลวงดำ หมายเลข1วัฒนา ศรีสุวงศ์ หมายเลข2กิต อินสด หมายเลข3โกมลไทยพาณิชย์ หมายเลข4ชัยยุทธศรีบานวงศ์ หมายเลข3ธีรชัย ประชุมเหล็ก หมายเลข6อนุชาแสนคม หมายเลข7ขจรศักดิ์จำจำปา หมายเลข8กิติพงศ์พุทธแสง หมายเลข9วีรวัฒน์ศรีบานยนต์ หมายเลข10ธีรเชษฐ์ประชุมเหล็ก หมายเลข11ขจรศักดิ์บุตรลา หมายเลข12รัตนศักดิ์นาแข็ง ผู้ตัดสิน นายนวชัยราชสาร นายธนพลจันทนา นักกีฬาสัมผัสมือครับ เด็กๆเข้าร่มครับ
สู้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 
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป่าท้ายชุด
ยังทำการปรับแผนปรับเกมกันอยู่ มาในชุดสีขาวเกมสีดำก็ได้สถานีเกษตรตอน
<laughs>
เรียบร้อย
บอลนะพี่บอลพี่บอล
ไอ้กล้องไอ้กล้องไอ้กล้อง โบกมือนะโบกมือนะ
แซ่บโปรโมทกล้องดิ ตามไปตามไป
ดอนถม Channel ฮะ
ไปตามมันโปรโมทกล้องมันตามมันไปนี่ ยังไปยังไป
ครับไปเมือง FC กันครับ FC โบกมือทักทายอยู่ครับตอนนี้ครับ
ว่าไงครับท่านกุ๊กกุ๊กเราสัมภาษณ์วันนี้เป็นยังไงครับฟอร์มการเล่นวันนี้
ยอดครับวันนี้แดดก็แดดครับดำแล้วแล่ตื่มอีกครับ
กะว่ากุ๊กกุ๊กจะพอใจไหมครับ
ไอคน
ยังไงฮะวันนี้จะไปเก็บ3 แต้มไหม ขอสัมภาษณ์สาวสมประทานหนะครับสาวสมประทานว่ายังไงครับสาวสมประทาน ตอนนี้เราก็จะทานข้าวฮะ ทอดไข่นะฮะ
ครับกำลังจะชั้นเข่ากำลังจะชั้นเข่า
บ่าย 3เราเจอกับวงดนตรีสดฮะตะวันแดง เต้นนะฮะนะวันนี้
เต้น
เบียร์ฮะนี่ยูทูบเบอร์ฮะวันนี้ส่องยัง
Pz TV ครับ
PZ TV นะฮะ
คนดัง
อันนี้ติบเขาน้อยคาแม่ครับกาม่ามือนี้ครับ
ทีมงานกุ๊กไก่ครับ พร้อมจะมาโยกจับสายกันนะครับนี่ครับ หน้าฮานครับใส่เลยครับแบบนี้ครับ เต้นกวนตีนหน่อยนะ
ว่าไงครับผมบอกแล้วอย่าจัด2 ดอกเมื่อคืนไม่มีแรงเลยวันนี้
กลับไปเมียหลับก่อน
พูดแน่พูดแน่
จานเขาจาน สวัสดีครับจาน อะไร ว้ายนั่น
ก็ชวนดิผมไม่พี่น้อง
เราบอกไปทุกคนนะพี่น้องนะจังหวะนี้
กินเหล้ากินเบียร์ครับพี่น้องมีอย่างไรดอกกินเหล้ากินเบียร์ครับพี่น้องการเตะบอลเลยห่วยโยเสียที่ สมชื่อเลยล่ะ
บอลนี่เป็นยูทูบเบอร์นะ
ยูทูบเบอร์เนาะ
นะครับ BK บุ่งเขียวนะครับ เป็นทีมที่แทรกเข้ามาภายหลังนะครับทีมนี้ หลังจากที่เต็มแล้วก็เลยมีทีมที่สละสิทธิ์เชิญบุ่งเขียวเข้าร่วมนะครับ อันดับที่ 2นะครับ 8,000 บาทนะครับขอบคุณนะครับพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ อันดับที่1อยู่บ่ครับ อ๋อเมื่อสับเอ้า เมื่อแล้ว <laughs> อันดับที่1ได้แก่ทีม สถานีเกษตรดอนตาลขอเสียงปรบมือดังๆครับ สุดยอดเลยโอ้ผู้จัดการทีมเป็นผู้หญิง นะครับเชิญครับเชิญ แต่ผู้จัดการทีมเป็นผู้หญิงนะครับคณะกรรมการนะครับผู้ตัดสินได้ยอดเยี่ยมมากครับ เชิญครับเชิญ ผู้ตัดสินจากอุบลราชธานีนะครับ ไม่ต้องเกี่ยงนะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย <laughs> ไม่เอาใช่ไหมผมจะได้เอา <laughs> มอบให้โรงเรียนใช่ไหมครับ นะครับได้รับการสนับสนุนทุกปีนะครับสำหรับกรรมการชุดนี้ตะวันแดงขอบคุณเครื่องเสียงของคุณธนาคมโนรีนะครับ มาช่วยตั้งแต่วันเปิดนะครับของวันปิดโดยไม่คิดมูลค่าสักบาทขอบคุณคุณสมศรีนะครับผู้จัดการ เครื่องเสียงนะครับ มอบเวทีให้ตะวันแดงณบัดนี้เชิญครับ